การบินไทยถูกรัฐส่งคนเข้ามาเป็นบอร์ดเข้ามาครอบงำควบคุม และผลมันเป็นไงล่ะ มันเจ๊ง เจ๊ง เจ๊ง เจ๊งมาตลอด
การบินไทยไม่พร้อมแข่งขัน เพราะคุณถูกแทรกแซงบ่อนเซาะจากฝ่ายการเมืองตลอดเวลา คิดว่าจะได้เห็นอะไรดิฉันจะได้เห็นความล้มเหลวของการบินไทยอีกครั้ง
มันแดจาวูมาจริงๆเลย
ผมยอมรับว่าใน 15 คนที่เขาเอาเข้ามาใหม่ ก็มีบางคนมีฝีมือแต่ว่าไม่ใช่ทุกคน เป็นข้าราชการซะจำนวนมาก ตำรวจด้วย
ตำรวจนักบินหรือเปล่า
<laughs>
เสียงข้างมากก็ลากกันไป อย่าไปยอมเป็นกรรมการเสียงข้างน้อย แล้วไม่บอกกล่าวแก่ใครนะคะ หากเห็นอะไรที่ดูแล้วจะทำให้การบินไทยเสียหาย ก็ต้องตะโกนเสียงดังๆค่ะ
บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมเจิมศักดิ์ถึงออกมา มันไม่ใช่ผม ไม่ใช่แจ่มศรี คนจำนวนเป็นแสนมีผลกระทบจากการกระทำครั้งนี้ นี่คือปัญหาของสาธารณะ ที่ยังปลดไม่ออกคืออะไรรู้ไหม รัฐวิสาหกิจเป็นแหล่งรายได้ของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อืม
และก็ไปได้อะไรครับ โบนัส ได้เบี้ยประชุมได้เงินเดือน
ค่าตอบแทน
ข้าราชการกลับไปดูแลธุรการที่เป็นเรื่องของราชการบ้านเมือง ส่วนการบินไทยปล่อยให้คนมืออาชีพคนที่เขามีความรู้ความสามารถจริงๆ และมีเวลาทุ่มเทจริงๆทำดีกว่า
Did you know?